นักแข่งไม่ต้องเค้นคำสารภาพแรกนะครับ หลังจากที่เป็นนักแข่งที่ใช้รถของดูคาติลงทำการแข่งขันอย่างสมบูรณ์กับการแข่งขันในรายการ MotoGP กับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สำหรับอดีตแชมป์โลก แปด สมัยอย่างมาร์ค มาเกซนะครับ ต้องบอกว่าเป็นที่เฝ้าจับตามองอย่างมากเลยนะครับ กับความเห็นแรกหลังจากที่สัมผัส Desmosedici นะครับ กับโปรแกรมการทดสอบที่บาเลนเซียหลังจบการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และในตอนนี้ก็เชื่อว่าแฟนๆนั้นก็ต่างพากันเคาท์ดาวน์นะครับกับการเปิดฤดูกาลแล้ว และก็ต่างเฝ้ารอชื่นชมผลงานของนักแข่งคนนี้อยู่มากพอสมควรเลยครับ ซึ่งมาร์คเองนะครับก็เปิดเผยว่ารถแข่งของดูคาติที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้มันเป็นรถที่น่าทึ่งมากๆ และมันเป็นรถที่สมบูรณ์แบบอย่างมากเลยนะครับกับการทำเวลา และนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซยังเปิดเผยนะครับว่า Desmosedici นั้นเป็นรถแข่งที่ตอบสนองนักแข่งได้อย่างดีเยี่ยม และยังเป็นรถแข่งที่ทำให้นักแข่งนั้นแทบจะไม่ต้องเค้นประสิทธิภาพออกมาเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นประเด็นที่มาร์คนั้นประทับใจอย่างมากนะครับกับการสัมผัสในโปรแกรมการทดสอบที่บาเลนเซีย หลังจบการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ และถึงแม้ว่ารถที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นั้นมันจะไม่ใช่เวอร์ชั่นล่าสุดก็ตาม แต่มาร์คนั้นก็มีความเชื่อค่อนข้างที่จะสนิทใจเลยนะครับว่าผลงานของมาร์คกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นั้นมันจะออกมากว่าดีในหลายปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับ จากความสมบูรณ์แบบของรถ และส่วนสำคัญที่เหลือต่อจากนี้มาร์คนั้นเน้นย้ำนะครับว่ามันคือการปรับตัวให้เข้ากับ Desmosedici ซึ่งมาร์คจะได้สัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการทดสอบที่เซปัง และนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกไว้ว่าผมไม่ชอบที่จะเปรียบเทียบรถแข่งในพื้นที่สาธารณะครับ เพราะรถแข่งแต่ละคันนั้นมันมีความต่างกันครับ และมันก็ยังทำให้สไตล์การขับขี่ของผมนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมครับ แถมยังมันเป็นการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกด้วย แถมในปีนี้ผมยังจะใช้รถที่เคยคว้าแชมป์โลกมาได้อีกด้วยนะครับ และที่เหลือต่อจากนี้คงจะเป็นการปรับตัวของผมให้เข้ากับ Desmosedici เท่านั้นเอง สัมผัสแรกของผมหลังจากที่ได้จับ Desmosedici หลังจบการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม หรือว่าโปรแกรมทดสอบในบาเลนเซีย ผมบอกได้เลยครับว่า Desmosedici นั้นมันเป็นรถแข่งที่ผมไม่ต้องเค้นอะไรเลยครับ แถม Desmosedici นั้นยังมีการยึดเกาะที่ล้อหลังได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยนะครับ และช่วงท้ายของโปรแกรมการทดสอบที่บาเลนเซีย ผมยังมีการได้ใช้ยาง soft ซึ่งมันตอบสนองและให้ความรู้สึกที่ดีกับผมมากๆครับ ผมประทับใจ Desmosedici อย่างมากเลย แต่สำหรับผมแล้วยังเป็นมือใหม่ครับ ผมยังต้องเรียนรู้กับรถแข่งคันนี้อีกมาก ถึงแม้ว่าผมจะได้สัมผัสกับการทดสอบที่บาเลนเซีย แต่สำหรับการแข่งขันแต่ละสนาม character ของแต่ละสนามมันก็แตกต่างกันไปครับ นั่นคือสิ่งที่ผมจะต้องเรียนรู้กับรถคันนี้ และปรับจูนแก้ไขว่าจะต้องรับมือกับ character แต่ละสนามยังไงบ้าง ผมอยู่กับทีมช่างเดิมมา สิบเอ็ด ปี แต่ในฤดูกาลหน้าผมกำลังจะมีทีมช่างใหม่ ซึ่งพวกเขาต้อนรับผมดีมากๆครับ และก็เป็นมิตรกันด้วย แถมมันยังทำให้ผมนั้นผ่อนคลายขึ้นอีกด้วยครับ และวันที่ ยี่สิบ มกราคมผมนั้นมีการเปิดตัวกับทีมใหม่นะครับ ในอิตาลีต่อด้วยการทดสอบรถที่เซปัง ซึ่งมันจะเป็นการทดสอบอย่างเป็นทางการกับการที่ผมนั้นเป็นนักแข่งของ Gresini Team อย่างสมบูรณ์แบบครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ